สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาวาดภาพระบายสีดาวทะเลกันค่ะ ดาวทะเลเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ลำตัวแยกเป็น5แฉกคล้ายรูปดาว มีผิวที่ขรุขระและมีหนามแหลมคม มีปากอยู่บริเวณจุดกึ่งกลางของลำตัว มีสีหลายสีและรูปทรงแตกต่างกันออกไป อาหารก็คือ กุ้ง ปู ปลา และพวกหอยต่างๆ รวมทั้งสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง เช่น หนอน ฟองน้ำ ปะการังต่างๆ เคลื่อนที่ด้วยระบบท่อน้ำ มีท่อนับร้อยใต้ท้องที่เป็นเสมือนขา เมื่อถูกตามล่า มันจะสลัดแขนข้างหนึ่งเพื่อให้ผู้ล่าไขว้เขว และแขนที่สลัดทิ้งจะสามารถงอกออกมาใหม่ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับเม่นทะเลกันค่ะ เม่นทะเลเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง เปลือกเป็นหินปูน มีหนามแหลมคมจำนวนมาก โดยหนามจะแบ่งเป็น2แบบ แบบยาวไว้ผลักดันพื้นและขุดคุ้ยสิ่งต่างๆ แบบสั้นจะใช้เกาะยึดปีนป่าย เราจะพบเม่นทะเลได้บริเวณน้ำตื้น พื้นทราย แนวปะการัง และซอกหิน อาหารที่เขากินก็คือสาหร่ายทะเลและซากสัตว์ที่ตายแล้ว เม่นทะเลส่วนใหญ่จะไม่มีพิษ แต่จะมีบางชนิดที่มีพิษบริเวณหนามสั้นๆ ถ้าโดนหนามตำจะมีอาการปวดแสบปวดร้อน บวมแดง และอาการเหล่านั้นจะหายไปเอง แต่ถ้าโดนพิษจะมีอาการรุนแรง หมดสติ และอาจเสียชีวิตได้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาวาดปลาสิงโตกันนะคะ ปลาสิงโตเป็นปลาขนาดกลาง มีสีสันสดใส มีแถบสีแดง ขาว น้ำตาล และสีดำ บนลำตัว ลักษณะเด่นคือ มีหนามพิษยื่นออกมาจากลำตัว เป็นเงี้ยงที่ใช้สำหรับป้องกันตัวและสร้างความเจ็บปวดได้ ปลาสิงโตกินเนื้อเป็นอาหารและกินเหยื่อหลายชนิด รวมทั้งปลาเล็ก กุ้ง และหอย มีพฤติกรรมที่กินแบบตะกละตะกราม ทำให้จำนวนปลาเล็กลดลง สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเจ้าสัตว์หน้าตาประหลาดตัวนี้กันค่ะ สัตว์ตัวนี้มีชื่อว่าแอ็กโซโลเติล เป็นซาลาแมนเดอร์ขนาดเล็ก เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำจืด เช่น ทะเลสาบ หรือพื้นที่ชุ่มน้ำทางภาคกลางของเม็กซิโก มีเหงือกเป็นพู่ สีแดงสดใช้สำหรับหายใจ นอกจากนี้มันยังมีคุณสมบัติพิเศษคือ ไม่ว่าอวัยวะจำพวกแขน ขา หรือหางหายไป มันจะสามารถงอกออกมาใหม่ได้ ไม่เว้นแม้แต่อวัยวะภายในที่สำคัญ เช่น หัวใจ ปอด หรือสมอง ปัจจุบันใกล้สูญพันธุ์แล้ว ถือเป็นสัตว์หน้าตาประหลาดที่หายากอีกชนิดหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาวาดทากทะเลสีน้ำเงินกันค่ะ ทากทะเลสีน้ำเงินหรือบลูดราก้อน เป็นทากเปลือยจัดอยู่ในสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง อาศัยอยู่บริเวณกลางน้ำทะเล กินแมงกระพรุนที่มีพิษร้ายแรงเป็นอาหาร และจะนำเข็มพิษของแมงกระพรุนมาไว้ในตัว เพื่อป้องกันตัวมันเอง หากสัมผัสหรือโดนพิษมันเข้า จะเจ็บปวดเหมือนโดนพิษแมงกระพรุน ใช้น้ำส้มสายชูเพื่อแก้พิษได้ค่ะ